โอเคครับ วันนี้มาดูหัวข้อเรียน SEO for Web Content Creator ก่อน ให้ดูเป็น overview ครับ ดูภาพรวมก่อนว่าเราจะมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็เรียนจนในบางหัวข้อลึกหน่อย บางหัวข้อตื้นหน่อยนะครับ บางหัวข้อเราก็ให้นักทำเว็บช่วยติดตั้งให้ทำโค้ดให้บางหัวข้อเราก็ให้นักผลิตคอนเอ่อผลิตภาพผลิตวิดีโอส่งงานมาแล้วเราก็ประสานงานทำนะครับ แต่ในกรณีที่เราทำสเกลแบบทีมเล็กๆเราอาจจะต้องทำหลายอย่างนะครับ ต้องเรียนรู้เยอะหน่อยก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันละกัน โอเคนะครับ ภาพรวมแรกนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องประสบการณ์นักรบก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สไลด์นะครับ แล้วก็พูดถึงปัจจัยการทำ SEO นะครับ มีอยู่ ห้า กลุ่มนะครับ จะได้เวลาทำ SEO ทำให้ครบ ห้า กลุ่มมันถึงจะได้ผลนะครับทำกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเยอะหรือน้อยเกินไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลไม่เต็มที่นะครับ เราวิเคราะห์คู่แข่งด้วยนะครับ ว่าคู่แข่งที่ทำมาก่อนเราเนี่ยเขาติดอันดับ key อะไรบ้างนะครับ บางทีเราก็วิเคราะห์ด้วยว่ายอดขายเขาติดหน้าแรก Google แล้วมันทำให้ยอดขายเขาโตขึ้นไหมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ keyword ด้วยนะครับ ถัดมาก็เริ่มมาทำละ รู้สึกว่าวิเคราะห์ความคุ้มค่าละ เออ มันน่าทำเนี่ย เราก็มาเริ่มมาลงมือทำแล้ววิเคราะห์ keyword เราจะเล่น keyword อะไรนะครับ keyword เราก็ต้องเลือกระดับที่มันทำง่ายทำกลางทำยากทำไปพร้อมๆกันนะครับ เวลามันจะได้ทำก็จะได้ทยอยช่วยกันไป โดย keyword ง่ายก็ขึ้นก่อนนะครับ ก็ช่วยพยุง keyword ที่มันยากขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วเรามาตรวจสอบเว็บไซต์ว่าเว็บไซต์รองรับการทำ SEO ไหม ซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าเราเป็น web content creator เนี่ย คือเราได้แค่ตรวจสอบเนี่ยไหมครับ และเราจะต้องส่งให้กับนักทำเว็บไซต์ในการที่จะตรวจจับแก้ไขมันตาม requirement ตามเอ่อเครื่องมือในการเช็คนั่นเอง อย่างน้อยเราตรวจสอบได้นะครับ เราส่งไปให้เขาจัดการต่อได้นะครับ ส่วนที่เรารับผิดชอบสุดๆเลยนะครับ ก็คือส่วนของ Content SEO ครับ คือส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะต้องเข้าไปคลุกคลีมันคลุกวงในมันสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาง Keyword Research การทำคอนเทนต์นะครับ การเผยแพร่คอนเทนต์ การโปรโมทคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ย เพื่อที่ให้คนเข้ามาเช็ค traffic เช็คคนเข้าอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราจะคลุกกับตรงนี้เยอะนะครับ แล้วต้องทำงานใกล้ชิดกับฝ่ายกราฟิก หรือฝ่ายผลิตวิดีโอตรงส่วนตรงนี้เลย เพราะเราเป็นอาชีพมันคือเนื้อหาที่ตรงกับอาชีพเราสุดๆแล้วนะครับ ถ้าเราทำคอนเทนต์ดีสู้คู่แข่งได้เนี่ยนะครับ มีความรู้ SEO เข้าไปเนี่ยเราก็สู้เขาได้นะครับผม ถัดมาคือเรื่องของ user traffic ครับ เราจะดูข้อมูลไหนใน Google Analytics นะครับ ที่ทางนักทำเว็บติดตั้งให้เนี่ยนะครับ เราจะไปดูสถิติตัวไหนนะครับ ที่สอดคล้องต่อการทำ SEO ก็จะสอนให้นะครับ Social Media มีผลต่อเรื่องการทำ SEO อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นครับ การมองหา backlink การวิเคราะห์นะครับ การดูคู่แข่งนะครับ เราจะทำยังไง แล้วก็จะใช้พวก tool พวกนี้ช่วยด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับวิเคราะห์แล้วก็สรุปนะครับ เราก็จะมีวิเคราะห์และสรุปใน บางช่วงให้นะครับ แล้วก็จริงๆในห้องเรียนเนี่ยเรามีการให้คำแนะนำสำหรับผู้เรียนด้วยนะครับสำหรับผู้เรียนที่ต้องการคำแนะนำนะครับเราให้คำแนะนำได้นะครับแต่สำหรับผู้เรียนที่เป็นคอร์สออนไลน์วิดีโอออนไลน์นะครับก็เรียนจบแล้วนะครับเราสามารถส่งเว็บมาให้นักรบนะครับส่ง keyword มาให้ดูนะครับหรือทยอยทำทีละหน้าก็ได้นะครับแล้วส่งมาให้ตรวจส่งให้ดูก็ได้นะครับเราก็ให้คำแนะนำนะครับในช่องทางที่เรามอบให้นะนะครับผมอ่ะนี่คือหัวข้อนะครับคราวนี้ถ้าทำมาเป็น list เนี่ยมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เราทำเป็น list รายการให้ โดยตัวที่เน้นเนี่ยเราจะพยายามทำตัวหนาให้นะครับทำตัวหนาให้นะครับตัวหนาอ่าประมาณนี้นะครับตัวตัวหนาให้ก็คือตัวที่ควรจะได้กลับไปเป็นส่วนที่สำคัญนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของปัจจัย SEO การวิเคราะห์คู่แข่งการใช้เครื่องมือพื้นฐานต่างๆนะครับแล้วก็ปัจจัยแต่ละข้ออะไรอย่างนี้นะครับอ่าสิ่งสิ่งสำคัญนะครับในการเรียนหัวข้อนะครับโอเคนะครับพอจะเห็นภาพรวมหัวข้อแล้วนะครับการเรียนคอร์สนี้นะครับก็น่าจะได้เห็นภาพรวมไปไม่มากก็น้อยนะครับเวลาที่เราเรียนไปถึงเนื้อหาลึกๆเราย้อนมองย้อนกลับมาดูหน้านี้ก็ได้นะครับเราจะได้เห็นว่าเออตอนนี้เราอยู่ตรงส่วนไหนนะครับของเนื้อหาคอร์สนี้นะครับอ่าเรียบร้อยครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับพูดถึงเรื่องหัวข้อเรียน SEO สำหรับ Web Content Creator นะครับหากมีคำถามเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ